ผมเป็นคนทำขึ้นมาเอง ก็จะพลิกขึ้นพลิกลง
แค่ให้ไก่ขยับใช่แค่ให้
อ่าแค่แค่ให้ไข่มันมีความ
ไข่มันขยับลูกไก่สมบูรณ์แต่แข็งแรง
แข็งแรงเนาะ
ใช่ไม่มีพิการเลย
เห็นว่ามีคนสนใจด้วยไม่ใช่ สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ AUNZA THAILAND นะครับวันนี้เรามาบุกฟาร์มสิรภัทร์ อีกแล้วนะฮะเพราะคราวที่แล้วนะครับ เอ่อผมทำคลิปไปนะครับไปชนไก่ราคา สี่แสนสี่หมื่น นะครับแต่คลิปนั้นมันเด้งไปแล้วนะครับส่วนวันนี้ผมก็เลยมาที่ซุ้มสิรภัทร์แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับบางซีนนะครับเจ้าของซุ้มสิรภัทร์แล้วนะฮะ อ่านี่รอเลยจะไปไหนครับเนี่ย
ไปงานแต่งเพื่อน
อ๋อพอดีว่าเขากำลังจะรีบไปนะเดี๋ยวเรารีบทำคอนเทนต์นี้ให้จบก่อนเลยแล้วกันนะครับวันนี้มาเยี่ยมซุ้มสิรภัทร์นะอีกรอบหนึ่งนะครับรู้สึกว่ามีการต่อออกไปด้วย
ใช่ใช่ขยาย
มัน มันไม่พอ
ไม่พอ
ตอนนี้เริ่มเป็นซุ้มใหญ่แล้วนะ
ใช่
ไม่ใช่ซุ้มเล็กๆแล้ว
ใช่เนื้อที่ครึ่งไร่แล้ว
ครึ่งไร่นะตอนนี้มีมีไก่ทั้งหมดกี่ตัว
อันนี้มีไก่สามสิบกว่าตัว
มีสามสิบกว่าตัวแล้วมันพอไหมพื้นที่ตรงนี้
ใช่ มีด้านหลังอีก
อืม
ไก่ที่ว่าเป็นไก่นวมไม่ได้ใช้แล้วอยู่ด้านหลัง
อืม ก็ในซุ้มนะครับก็จะมีโปสเตอร์ต่างๆนะฮะโปสเตอร์พวกนี้เราก็ ไปตีมาชนะมาเราถึงได้โปสเตอร์ถูกไหมก็คราวที่แล้วผมพูดไปแล้วแหละแต่พอดีว่าคลิปนั้นน่ะเด้งไปแล้วนะฮะ
ของเราต่อสั้น
พันสี่รอบ
พันสี่รอบก็จะน้อยกว่าเขาสองรอบ
สุดหล่อเนี่ย
นะ
พันกี่รอบครับนะฮะ
รูปหล่อห้ารอบ
อืมส่วน
คู่ต่อสู้พันหก
อ่าเราก็เห็นตามป้ายนะป้ายนั่นคือป้ายการแข่งขันนะในวันพรุ่งนี้นะครับไฮไลท์ของคลิปวันนี้นะครับผมจะพามาดูเจ้าตัวนี้ครับ
ใช่
ตู้ฟักไข่นะครับ ได้ผลผลิตออกมาแล้วใช่ไหมรอบหนึ่ง
ได้ไปแล้วชุดหนึ่งครับสิบสามตัว
สิบสามตัว
และกำลังจะแตกอีกสองตัว
ตอนนี้ก็แตกแล้วสองตัว
ใช่
อืม ตู้นี้นะทำมาจากตู้เย็นนะครับที่ผมจะมาดูให้เพื่อนๆมาดูตู้นี้ก็เพราะว่าผมเป็นคนทำขึ้นมาเองนะฮะแล้วก็มาทดลอง ใช้ที่ซุ้มสิรภัทร์นะครับตอนแรกผมทำตู้นี้เพื่อ เอ่อจะไปฟักนกไข่นกกระทานะครับแต่ปรากฏว่าผมได้ล้มเลิกโปรเจกต์นั้นไปก็เลยยกให้เพื่อนมาลอง test ดูดีกว่านะครับอ่าตู้ตู้นะครับมันก็ นี่ใส่ไข่ได้สามล็อกนะตืดตืดตืดชุดนี้ออกไปแล้ว นี่กำลังจะออกอีกใช่ไหม
ใช่เป็นชุดบน ที่กำลังไล่ออกเป็นชุดบน
เห็นเห็นว่ามันมีกำลังจะออกด้วย
ใช่เดี๋ยวดูให้
อืมอันนี้อันนี้ไข่อะไรครับเนี่ย
อันนี้ไข่ไก่แจ้
มีไก่แจ้ด้วยนะฮะ
เขาฝากฟัก
พูดง่ายๆว่าสามแผงเนี่ยใส่ได้เป็นร้อยฟองนะที่ผมทำไว้เนี่ยถ้าเป็นไข่ไข่เป็ดไข่ไก่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่
ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูอุปกรณ์ข้างในก่อนนะครับผมก็จะประกอบด้วยไฟนะครับส่วนรูเนี่ยจะเป็นรูลมร้อนนะครับที่พัดออกมาจากทางด้านหลัง นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ที่เอาไว้ เอ่อกลับออโต้
กลับ กลับไข่
นะฮะส่วนนี้ก็เจาะทำเป็นกระจกนะครับ อืมส่วนด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นไฟสองดวงนะครับ ลมร้อนมันก็จะ พัดผ่านขึ้นมาทางด้านนี้ สู่ข้างบน นะครับอันนี้จะเป็นอุณหภูมิความร้อน นะครับถ้า ถ้าอุณหภูมิมัน ต่ำกว่า สามสิบห้า
ใช่ใช่
มันจะ spark ขึ้นมา อันนี้จะเป็นความชื้นนะครับ ส่วนนี้เป็น timer timer ก็คือเราจะให้ไข่ไก่นะครับพลิกทุกสองชั่วโมง นะครับ เดี๋ยวใกล้แล้ว เดี๋ยวบ่ายสามเนี่ยเขาจะพลิกแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ผมจะ test เรื่องไฟให้ดูก่อนนะครับ สมมติว่าถ้าเปิดไว้อย่างนี้ เดี๋ยวพออุณหภูมิมันต่ำลงไปถึง สามสิบห้า ไฟมันจะ spark ขึ้น มันจะมีดวงนี้กับดวงที่อยู่ด้านหลัง นะฮะ เอ่อการถ่ายเทความร้อนของเรานะครับ มันเป็นการถ่ายวนนะฮะ จะดูดอากาศเข้าไปด้านในตรงนู้น แล้วก็พัดความร้อนจากด้านหลังนะครับ ขึ้นมาทางด้านนี้รูนี้ มันก็จะวนอยู่อย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าไฟติดเครื่องทำงาน นี่เรียบร้อย พอไฟติดอย่างนี้ปุ๊บนี่ ก็พัดลมก็จะหมุนมีไฟติดทั้งหมดสามดวง ให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ ความร้อนก็จะพัดผ่านเข้าไปรูนู้น ขึ้นไปด้านบนนะครับ อ่ะ อาซีนปิด ปึ๊บ ตอนนี้อยู่ที่สามสิบหก แต่ถ้าเกิดความร้อนขึ้นไปแตะที่สามสิบเจ็ดใช่ไหม
อ่าใช่
ผมตั้งไว้ถ้าแตะที่สามสิบเจ็ดปุ๊บ
ถ้าสามสิบเจ็ด จะดับ
ทุกอย่างจะดับ มันจะเป็น automatic หมดเลยนะครับไอ้เครื่องตัวนี้
ใช่
อ่า
ใช่แล้วเดี๋ยวก็จะพลิกแล้ว
เอ่อตอนนี้ถ้าผมตั้งเวลาไว้ บ่ายสามนะเดี๋ยวมันจะพลิกมันจะพัด
อีกสองนาที
อ่ามันจะพลิกทุก สองชั่วโมงสองชั่วโมงพลิกสองนาทีนะฮะตอนนี้เหลืออีกสองนาทีเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าการพลิกไข่ของตู้นี้มันทำงานยังไงนะฮะ โอเคไหมตู้นี้สิรู้สึก
โอเคโอเค ลูกไก่สมบูรณ์เลยแข็งแรงใช่ไม่มีพิการเลย
แข็งแรงเนาะ เห็นว่ามีคนสนใจด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่มีคนสนใจจะให้ทำให้อยู่
<laughs> มันของดีนะผมบอกเลยว่าตู้นี้ของดีคนทำมันเก่งไงอะไรประมาณนี้
<laughs>
<laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะพลิกแล้วนะอีกหนึ่งนาที เดี๋ยวดูการทำงานของมันแล้วกันนะฮะขอเปิดเลยแล้วกันเนาะ
ไปเลย
อ่ะ การการพลิกไข่เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องให้ไข่เนี่ยมันกิ้งหรืออะไรอย่างนี้นะครับมันเป็นการที่ทำไม่ให้ไข่แดงเนี่ยมีการเขย่า ก็คือไข่แดงเนี่ย จะไม่ติดกับเปลือก การที่ไข่แดงติดกับเปลือกเพราะไข่มันอยู่กับที่พอมันติดกับเปลือกปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดอาการพิการ ขาไม่แข็งแรงหรือว่าขาแบบบิดเบี้ยว
ใช่ ใช่แต่อันนี้ออกมาสมบูรณ์หมด
อ่าแต่ชุดนี้สมบูรณ์หมดเลยโอเคนะครับใกล้แล้วเดี๋ยวดูวิธีการพลิกของมันนะครับเป็น automatic หมดเลย อันนี้คือระบบไฟด้านหลังอ่านี่เรียบร้อยพลิกแล้ว
อ่ะขึ้นแล้วพลิกแล้ว
อ่ามันก็จะพลิกไม่แรง ก็จะพลิกขึ้นพลิกลง
แค่ให้ไก่ขยับใช่แค่ให้
อ่าแค่แค่ให้ไข่มันมีการขยื่นขยับ
ไข่มันขยับนิด
ก็เหมือนแม่ไก่ครับเวลาแม่ไก่เขาเออเขาฟักไข่อย่างเงี้ยครับเขาก็จะโดนไข่ไปมาโดนไปมาอยู่แล้วฮะคล้ายๆ มันเป็นการจำลองนะฮะ อ่านี่มอเตอร์ทำงานอย่างนี้ ปึ๊บ อ่า
ใจเยอะมอเตอร์
นี่แต่นี่ก็คือลูกไก่เราก็จะอนุบาลในนี้เลย สมมติว่าถ้าเขาฟักออกมา
ใช่
เราก็อนุบาลที่ตรงนี้สักประมาณกี่วันสามสี่วันนะฮะ
สามสี่วันสี่วันใช่แล้วก็ไปย้ายไปใส่สุ่มก่อนหน้านี้
อืมความจริงตรงเนี้ยตรงนี้ผมทำปลั๊กไฟมาเพื่อเอ่อใส่หมอกนะครับเขาเรียกเครื่องพ่นหมอกนะครับ
ใช่
เพื่อจะเป็นอุณหภูมิ
แต่ตัวตัดหมอกมันเสีย ก็เลยทำเป็นขัน
อ่าแต่พอดีว่าตัวนี้มันเสียก็เลยเป็นน้ำธรรมดาเราเราต้องเติมน้ำใช่ไหม
ใช่เขาคอยเติมตลอด
อืม โอเคยังไงก็เดี๋ยวซีนเขาจะไปธุระแล้วฝากค่ายไว้หน่อยเป็นไง
ก็ฝากสิรภัทร์ของดีของตาสอนไปด้วย มีออกทุกอาทิตย์ตอนนี้
ซุ้มสิรภัทร์ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
เขตลาดกระบัง
อืม
ชุมชนคลองตาสอน
อืมพูดง่ายๆว่าเซียนไก่ตัวนี้รู้จักแล้วค่ายสิริพัฒน์เนี่ย
ใช่เริ่มเริ่มรู้จักแล้วครับ
เออถ้าเกิดว่าเขาสนใจอยากได้ไข่อยากได้ลูก
ติดต่อเฟซเลยติดต่อหน้าทางเฟซ
อ่าติดต่อเฟซชื่อเฟซอะไรครับ
ชื่อเฟซก็ซุ้มสิรภัทร์เลย
อ่าซุ้มสิรภัทร์นะ
เบอร์โทรศูนย์แปดสองหกสองหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดแปด บางซีนครับ
โอเค บางซีนนะ โอเคเดี๋ยวเพื่อนผมจะรีบไปงานแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กับผมด้วยนะครับกับ AUNZA THAILAND ตอนนี้อากาศร้อนมากเลยผมบอกเลยโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้า